สวัสดีครับผม เช่นเคยครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ รุ่นพี่เขาออกรถมาใหม่ครับเขา แต่งรถสไตล์น่าจะ touring นะครับตรงนี้ไม่ถอดกระจก แต่ มาติดตั้งงานคาร์บอนของที่ร้านนะฮะ เอ่อให้ให้กล้อง โชว์งานหน่อย งานก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ค่อนข้างแบบ ไร้ที่ติแล้วครับ รุ่นใหม่ๆแบรนด์ใหม่ คนทำคนใหม่พัฒนาไปเรื่อยครับ ลายอะไรเงี้ยครับเริ่มจากสวยงาม สวยงามแบบไร้ที่ตินี่ครับ แต่งแนว touring ก็ ใส่คาร์บอนไป คันนี้ใส่ ล้อสีชา ที อี ด้วย ล้อสีชา ที อี สีชาด้านแล้วแต่คนเรียกกันนะครับ มันจะมีบางคนใน หิมะกองมีหน้าแข้ง มือจับ อันนี้เบาะเป็นเบาะของพี่ใหญ่ครับยงห้วยขวาง ลง sport touring ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่เขาจะมาเก็บงานอีกครับมันมันยังไม่ครบ แต่ก็ได้ไปสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็สนใจสินค้าก็ติดต่อ อทาง เพจ Facebook ครับ Forza แต่งร้านตูนสุทธิสารแล้วก็ ช่องทาง TikTok YouTube อะไรประมาณนี้ครับก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go